นี่เดินหน้านะ กดใช่ไหมต้องบินมาขวาทุกครั้ง ถอยหลังก็เหมือนกัน กดต้องบินมาขวาทุกครั้งเลยนะ อาทิตย์ละ1 ครั้ง นะ
ให้กระบอกมาแล้วกระบอกอยู่นี่
ด้วยนะ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะ
ถ้าลืมมันจะตัน ถ้าตันก็ต้องดึงสายออก แล้วอัดตรงๆเข้าเลย แต่ถ้าไม่ลืมก็จะอัดได้เรื่อยๆเลย มันจะไม่แข็งถ้าไม่ลืมจระบีครับ
จระบี
นั่นนะขึ้นเลยระวังเลยต้องเอาแป้งถู
บอกดูว่าเลขอะไรแป้งถู
สำหรับท่านใดที่ต้องการจักรรีดยางไม่ว่าจะเป็น 5 นิ้วหรือ 6 นิ้วของทางร้านเรามีพร้อมตอบสนองความต้องการของท่าน อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาเกียรตินิยมจักรรีดยางตะกงปูน ครบเครื่องเรื่องแปรรูปยางพาราครับ